การลงทะเบียนนะคะ คุณจะต้องแจ้งขอรหัสลงทะเบียนกับทางบริษัทนะคะ เมื่อได้รหัสมาเรียบร้อยแล้ว คุณก็ไปที่ข้อมูลอ้างอิง การตั้งค่าระบบ กดแก้ไข รหัสลงทะเบียนที่ได้รับเป็นรหัสตัวเลข สิบ หลักนะคะ ใส่ลงในช่องรหัสลงทะเบียน รหัสแผ่นก็ สิบ หลักนะคะ แต่หลักที่ ห้า จะต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กเท่านั้น ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึก โปรแกรมจะแจ้งว่าโปรแกรมจะปิดตัวเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเปิดขึ้นมาใหม่การตั้งค่าต่างๆจึงจะมีผล เมื่อเปิดเข้ามาใหม่นะคะ เราก็ล็อกอินเข้าไปแล้วไปที่ข้อมูลอ้างอิงสถานประกอบการนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อที่อยู่ตามที่คุณแจ้งไว้ เราก็กดแก้ไขนะคะ รหัสลงทะเบียนถูกต้อง รหัสแผ่นถูกต้อง เราจะต้องสามารถเปลี่ยนที่อยู่บรรทัดที่สองได้นะคะเปลี่ยนแปลงตามต้องการแล้วเราก็กดบันทึก เราสามารถเปลี่ยนบรรทัดที่สองได้เรียบร้อยแล้ว แปลว่าการลงทะเบียนเป็นผลสำเร็จนะคะ